โอ๊ต นี่ครับจะเอารถไปวิ่งแล้วนะครับ โอเพนครับแฮนด์บนครับ จากเด็กโนนสง่าครับ ไอ้คนละขับครับคนละขับครับ
ท้ายไปนะ
ว่าอะไร
ใช่ใช่หลุดมาเล่นน้ำดีกว่าคือไหน เอาแก้วเข้ามาน้ำ
นี่ครับ ออฟเทนครับ
เราขาวเราขาว
แต่มีแก้วมาด้วยครับ
ว่ากระเดินสูงเก้า นี่แหละ
แตงโมก็ก็ดีนะ ไหนกูนะ มีแค่น้อยอย่างภาษาไทยเลย ไปก็ออกมาถึงแล้ว
ถึงสักทีศาลา
มะม่วงยังไงนะ
มูกระโดด
โอเพนครับโอเพนแฮนด์บนครับ
ถ่ายไปหนูถ่ายถ่ายมันถ่ายไปหนู ถ่ายอีกครั้ง เอา
ขี้หายขี้หาย
เอาเมื่อกี้เสียงมันมันมัน
แอนเลย
มัน
แล้วว่าอะไรวะ
เฮ้ยเซลเป็นเฮ้ยเซลกูมาได้เฮ้ยกูสาธิตให้ ไอ้เสียเด้อตั้งตั้งตั้งก่อนหมอก่อนหมอก่อน หมอก่อน
โอ้มึงมดเอามัวมึงชี้ไม่หมอบครับ
เดี๋ยวไอ้ก่อน